สดๆร้อนๆค่ะหนุ่มวุฒิมือมิกลาวงแล้วค่ะเส้นปมเช้าแพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลั่นไม่คิดทำลายครอบครัวใครค่ะ
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for
หนุ่มวุฒิลาวงแล้วค่ะปมมือที่ 3 แพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณที่ให้ร่วมงานพร้อมกราบขอโทษที่ทำให้ไม่เหมาะสมลั่นไม่คิดทำลายครอบครัวใครค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดราม่าสนั่นโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องมาหลายวันเลยทีเดียวทำเอาชาวเน็ตขอบตาดำกันปมความร้าวฉานภายในครอบครัวระหว่างหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองหมอลำชื่อดังสาเหตุเกิดจากมือที่ 3 ค่ะและวันนี้ค่ะล่าสุดหนุ่มวุฒิมือมิกของวงแสงทองฟินแลนด์ที่มีข่าวลือกับสาวแพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยระบุว่าผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับขอบคุณระยะเวลา 4 เดือนกว่าๆรวมๆ100 บวกงานรับเชิญมินิเต็มวงขอบคุณบอสทั้งสองท่านที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวงขอบคุณการ support ดูแลเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นค่าแรงการเดินทางที่พักอาหารการกินแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆและการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคนผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้วการกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสมกราบขอโทษบอสทั้งสองท่านและเพื่อนร่วมงานทุกๆคนครับสุดท้ายนี้ผมไม่ได้เจตนาที่จะทำลายครอบครัวใครเพราะผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้างครับ
Protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.